สามสี่ห้าหก
หน้าที่ 10นะหน้าที่16เขาให้นับจำนวนค่ะลูก
ไม่นับ
นับจำนวนภาพและเขียนตัวเลขลงใน
มอง แถวเนี่ยที่
วงกลมข้างล่างนี่นะคะ อ่ะ เขาให้เด็กๆนับนะ
อันนี้ใช่ไหม
เขาให้
หนึ่ง
นี่การเลือก
อ่ะเรามานับลูกบอลลูกแรกก่อนค่ะลูกที่มีสีขาวกับสีดำ
สอง สาม
ลูก หนึ่ง สอง
ห้า
สาม สี่ ห้า หกอ่ะมีหกลูก
แปด
ใช่
อ่ะ มีหกลูกนะคะมีหกลูกแล้วให้เด็กๆเขียนเลขหกนะลง ในวงกลมตรงนี้นะ
แต่ยัง ทำแบบนี้ อย่างนี้แล้วก็ เนี่ยแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่
เขียนเลขหกลงนะถ้าเด็กๆ
ไม่งง
จะได้ดูง่ายๆให้เด็กๆเอาดินสอขีดก็ได้นะคะลูกขีดแบบนี้ก็ได้นะ
สอง สาม
อ่ะ จะได้รู้ว่าอันไหนที่เรา
หก
นับไปแล้วนะ
กี่อันแล้วเขียนตัวเลขใส่
อ่ะต่อไปค่ะลูกต่อไปลูกบาสสีส้มๆอ่ะเด็กๆนับค่ะ
สิบ
มีกี่ลูกหนึ่ง
ไม่งงเนี่ย
สาม
ไม่รู้
ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะคุณครูนับได้แปดเด็กๆได้เท่าไหร่เอ่ยได้เหมือนคุณครูไหม
แปดค่ะ
อ่ะได้แปด เขียนเลขแปดนะ
สาม
ชื่อ อ่ะแบบนี้
สามสี่ห้า เจ็ด เก้าสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหก17
อ่ะต่อไปลูกสีเขียวลูกสีเขียวลูกเบสบอลอ่ะเด็กๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11อ่ะมี11ลูกอ่ะ11มีหนึ่งกับหนึ่งเด็กๆเขียนใส่ตรงนี้เลย หนึ่งกับหนึ่ง เด็กๆได้เหมือนคุณครูไหม คนที่เข้ามาใหม่นะคะเรียนคณิตศาสตร์หน้าที่16 17นะคะนับลูกบอลนะ นับลูกบอลแล้วก็มาเขียนใส่ข้างล่างตรงนี้นะคะลูก หน้าที่16เสร็จแล้ว ไหนใครเสร็จหน้าที่16แล้วให้คุณครูดูหน่อย ไหนได้เหมือนคุณครูไหมได้6 8แล้วก็11เหมือนคุณครูไหมเอ่ย เก่งมากเลยน้องพีคได้เหมือนคุณครูแล้ว อ่ะคิตตี้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากเลยต่อไปเราจะไปหน้าที่17แล้วนะ
ไม่มียางลบ
ต่อไปไปหน้าที่17
คุณครูหนูไม่มียางลบ นี้
หน้าที่17นะคะเขาบอกว่าให้เขียนตัวเลข1 2 3 4ลงในวงกลมเรียงลำดับเหตุการณ์วงจรชีวิตของปลานะคะลูก อันดับแรกนะคะ อันดับแรกเลข1นะเลข1ต้องเป็นอะไรก่อนคะลูกก่อนจะไปเป็นตัวโตต้องเป็นอะไรก่อน เป็นไข่เป็นไข่ตัวเล็กๆนี่มีไข่แล้วก็มีตัวอยู่ข้างในเล็กๆนะคะลูกเป็นเลข1นะ เขียนเลข1เสาธงลงไป พอเป็นตัวเล็กๆแล้วต่อไปก็จะ ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงตรงนี้ อันที่สองคืออันข้างบนนะคะลูกวนตามลูกศรเลยนะ ชึบ พอเลข2เสร็จแล้วก็จะเริ่มมาแล้วค่ะก็จะเริ่มมี ครีบก็จะเริ่มมีอะไรแล้วนะ เลข3ชึบอันสุดท้ายเลข4คือตัวเต็มวัยค่ะลูกมีหางมีครีบ มีอะไรครบทุกอย่างแล้วตัวสมบูรณ์แล้ว ชึบ แบบนี้ ได้เหมือนคุณครูไหมเอ่ย
แม่ขอยางลบหน่อย
นี่นะเลข1ต้องเป็นตัวเล็กๆเป็นไข่ก่อนเลข2เริ่มมี หางยาวๆออกมา ถ้าใครเสร็จแล้วบอกคุณครูได้นะว่าเสร็จแล้ว เสร็จยังคะน้องพริกเสร็จยัง น่ะน้องพริกเสร็จแล้ว ไหน เก่งมากเลยเสร็จแล้วรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อน คงจะเสร็จกันหมดทุกคนแล้วคุณครู เลิกแชร์สไลด์ก่อน เชเบลเสร็จหรือยัง คณิตศาสตร์นะวิชาคณิตศาสตร์ของเราทำแบบฝึกหัดกันทั้งหมด2หน้านะคะ เป็นวิชาสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็เก็บหนังสือนะคะลูกเก็บหนังสือให้เรียบร้อย วันนี้การบ้านของเราเป็นอ่านดารุณนะคะลูกทบทวนดารุณบทที่7นะเด็กๆไปฝึกอ่านฝึกท่องได้นะคะลูก การบ้านของเราบทที่7นะดารุณบทที่7ส่วนคณิตศาสตร์ของเรา เสร็จแล้วค่ะ คอปเตอร์น้องคอปเตอร์เพิ่งมา คนไหนเสร็จแล้ว เก็บหนังสือแล้วก็
ค่ะ
คอปเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกคอปเตอร์เราเรียนคณิตศาสตร์นะลูกคณิตศาสตร์เล่มนี้นะ
ครับ
เพื่อนเขาทำเสร็จหมดแล้วคณิตศาสตร์เล่มนี้หน้าที่16 17นะครับ คณิตศาสตร์หน้าที่16 17นะ
67กระต่าย
16 17คือหน้านี้หน้าที่16กับหน้าที่17นะ
จิงโจ้เหรอ
น้องพีคถ้าน้องพีคเสร็จแล้วน้องพีค ปิดหน้าจอเลยก็ได้ค่ะลูกเราคุณครู ดูเพื่อนที่เพิ่งมาแป๊บนึงนะ หนูเสร็จแล้วหนู ถ้าหนูเสร็จแล้วหนูเก็บหนังสือได้เลยค่ะ คอปเตอร์นี่หน้านี้ครับลูก เปิดหนังสือหรือยัง
ยังไม่ได้ทีครับคุณครู ก็ไม่ได้หยิบ ครับคุณครู
เปิดสิ หน้าที่เท่าไหร่นะ
ครูจะสอนอีกรอบนะเพราะว่าเพื่อนเพิ่งมาเพื่อนเพิ่งเข้ามา นี่นะ
เพื่อนเข้ามา
หน้าที่16กับหน้าที่17คณิตศาสตร์ครับ
16กับ17
นี่อาจจะผูกกับ17
เนี่ยอันนี้ยังไม่ทำ อ่ะทำสิอย่าเปิดไปมั่ว อืม
อันนี้เราทำแล้วอ่ะ
อืม
นี่นะหน้าที่16กับหน้าที่ 17
เขียนตัวเลข
เขาให้เด็กๆนับภาพนะลูก นับจำนวนภาพและเขียนตัวเลขลงในวงกลมตรงนี้ อยู่ในวงกลมตรงนี้ให้เด็กๆนับอันดับแรกนับลูกบอลที่มีสีขาวกับสีดำก่อน นับลูกบอลที่มีสีขาวกับสีดำว่ามีกี่ลูกแล้วให้เด็กๆเขียนตัวเลขใส่วง
บอกสิว่าหน้า16คอปเตอร์ทำเสร็จแล้ว
56คุณก็ทำเสร็จแล้วครับ
ครับเราทำหน้า16กับหน้าที่17ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วก็เก็บหนังสือได้เลยครับ
หน้า17ยังไม่ได้ทำ
หน้าที่
หน้า
นี่
17 จะเป็น
16 แล้วครับหน้า17ไม่ได้ทำครับ
หน้าที่17จะเป็นการเขียนตัวเลขค่ะลูกเขียนเลข1เลข2เลข3เลข4ลงในวงกลม เรียงลำดับวงจรชีวิตของปลา นี่นะหน้าที่16จะเป็นการนับลูกบอลแล้วก็มาเขียนใส่ตรงนี้นับลูกบาสแล้วก็มาเขียนใส่ตรงนี้ นับลูกเทนนิสแล้วก็มาเขียนใส่ตรงนี้นะคะว่ามีกี่ลูก ส่วนหน้าที่17เด็กๆเขียนเลข1เลข2เลข3ลงในวงกลมเป็นวงจรชีวิตของปลา
เอาสิของปลาเริ่มต้น
วงจรชีวิตของปลาคือเริ่มจากไข่ค่ะลูกเริ่มจากเป็นไข่ก่อน
เป็นเลขหนึ่ง
ตรงนี้เป็นไข่ก็คือใส่เลข1
หน้าที่2
วนไปเลยตามลูกศรเลย 2วน
ลูกเล็ก
ลูกลูกออฟ
ไปเลข 3แล้วก็
ลู
มาเต็มใบเป็นเลข4
กปลา
ก็เป็นลูกออฟเสร็จแล้วก็เป็นลูกนี้เอาทำ
แบบ แล้วก็เป็นลูกนี้
เอาสามที่เขียนที่
อันนี้ก็เป็นลูกนี้
ได้
3
เอาเขียน สี่
นี่4
อ่ะคอปเตอร์เสร็จแล้วครับ
นี่ตรงแล้วนะ ครับเสร็จแล้วครับ
คอปเตอร์เสร็จแล้วเบอร์ลินเสร็จหรือยัง เมอร์ลินเสร็จหรือยัง หน้า16นับลูกบอลหน้า17เรียงลำดับ ไหนใครเสร็จแล้วเสร็จหมดทุกคนหรือยัง
คัปเตอร์เสร็จแล้วครับ
คอปเตอร์เก่งมากคอปเตอร์เสร็จแล้วน้องพีคเสร็จแล้วเชอร์เบลเสร็จแล้ว เมอร์ลินเสร็จยัง
ก็เสร็จแล้วบอกแล้วนะบอกแล้วได้ยิน
บอกแล้ว
นี่เป็นไร
เสร็จแล้ว
เด็ก ทุกคนแล้วนะคอปเตอร์เสร็จแล้วเสร็จหมดทุกคนแล้ว วันนี้ทำแบบฝึกหัดกัน2หน้านะคะลูกส่วนการบ้านจะเป็นอ่านดารูนบทที่7นะทบทวนดารูนบทที่7นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะ
การบ้าน การบ้านคือ การดู
บ้านอ่านดารูนบทที่7นี่ดารู
แล้ว
การรุ่นนี้
นคือเล่มนี้บทที่7 ทบทวน
การรุ่นนี้
คุณครูไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับแค่นี้พอ
เสร็จแล้วเก็บหนังสือเลยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ครับ